สวยไหมพี่เบนเนทนี่ นี่พี่เบนเนทถือไว้นะ อยากได้อะพี่เบนเนทเลือกไม่ถูกเลยเอาใบไหนดี และนี่ค่ะปฏิทินที่พี่เบนเนทมานำเสนอในวันนี้ ปฏิทินน้องไดโนเสาร์จิ๊บงงว่าทำไมต้องเป็นไดโนเสาร์ปีหน้าเป็นปีไดโนเสาร์เหรอคะ อ้าวนี่มันกระดาษเปล่า ฮะโอ้ยสนุกจังเลยพี่เบนเนทเห็นว่า โอ้ยสนุกจังเลยพี่เบนเนท เตอเดเตอเดเดเตอเดเตอ เตอเดเตอเดเตอเดเตอ เตอเดเตอเดเดเดเตอเตอเดเดเตอเตอเด Merry Christmas and Happy New Year ล่วงหน้าค่ะทุกคน นี่ถ้ารายการเรามีลุงซานต้านะคะ มาแจกของด้วยจะเข้ากับบรรยากาศของรายการเรามากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เบนเนทโอ้ยได้เจอพี่เบนเนทตัวเป็นๆแล้วค่ะทุกคน ดูสิพี่เบนเนทหอบอะไรมาตั้งเยอะคะเนี่ย
Wow.
มาดูกันค่ะทุกคนว่าพี่เบนเนทเนี่ยจะหาของขวัญไอเดียบรรเจิดและต๊าดขนาดไหน ไปเริ่มชิ้นแรกกันเลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวก่อนนะคะท่านทุกคนหูยอะไรนะเนี่ย ขอแกะก่อนนะคะโอ้ยน่ารักจังเล
Wow.
ย นี่ค่ะท่านผู้ชม ม้วนฟิล์ม ดี ไอ วาย จากร้านนุ่มมี่ช็อปจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มันไม่ใช่แค่กล่องม้วนฟิล์มธรรมดานะคะ แต่ยังมีฟิล์ม ดี ไอ วาย ด้วยค่ะ ที่มีรูปพี่เบนเนทอยู่ข้างใน น่ารักจังเลย นี่พี่เบนเนทน่ารักจังเลยอะรูปพี่เบนเนทอะเยอะมากเลยค่ะเนี่ย คือเจ้าของไอเดียเขาจบศิลปะค่ะ และยังอยากจะอนุรักษ์ของเก่าให้มีคุณค่าเอาไว้ อย่างเจ้ากั๊กฟิล์มนี้นะคะ ที่เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยไม่เคยเห็นกันแล้ว เขาก็เลยเอากั๊กฟิล์มที่ใช้แล้วค่ะมา adapt ใส่รูปลงไปค่ะ กลายเป็นของขวัญที่เชื่อว่าหลายคนต้องถูกใจแน่นอนเลยค่ะ ของขวัญ ดี ไอ วาย ไอเดียดีๆที่สามารถเก็บบันทึกเรื่องราวของเราในปีที่ผ่านมาได้อย่างน่ารักแบบนี้ ต้องรีบสั่งซื้อกันนะคะ ตามมาที่เพจนี้ได้เลยจ้า และนี่ค่ะปฏิทินที่พี่เบนเนทมานำเสนอในวันนี้ ปฏิทินน้องไดโนเสาร์จาก Dino Official จากกรุงเทพมหานครค่ะ น้องไดโนพี่เบนเนทเห็นไหมปฏิทินไซส์ใหญ่เขียนได้แปะผนังก็สวยค่ะ นี่เลยค่ะ ติดไว้ฝาบ้านสวยมาก น่ารักกรุบกริบมุ้งสมุตะมิมากเลยนะคะเนี่ย และลวดลายของเขานะคะก็น่ารักมากเลย มีน้องไดโนเสาร์หลากหลายท่าทางเลยค่ะ ซึ่งแต่ละเดือนนะคะก็จะไม่ซ้ำกันด้วยค่ะ แต่เอ๊ะพี่เบนเนทจิ๊บงงว่าทำไมต้องเป็นไดโนเสาร์ปีหน้าเป็นปีไดโนเสาร์เหรอคะ
สวัสดีค่ะนัชชาจากไดโนนะคะ ก็ถ้าถามว่าทำไมปฏิทินจะต้องเป็นลายไดโนเสาร์ เราก็ต้องตอบว่าเพราะว่ามันเริ่มมาจากความชอบส่วนตัวของชานะคะ คือชาพยายามจะหาแบบปฏิทินลายไดโนเสาร์ที่จะเอามาแปะห้องให้มันเข้ากับห้องเราอะไรอย่างเงี้ย แต่หาเท่าไหร่มันก็ไม่มี แล้วก็เลยคิดว่าเอองั้นก็วาดเองขึ้นมาเลย พอวาดเองเสร็จปุ๊บก็เราก็แบบเอาเอาไปโชว์เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปโชว์เพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกว่าทำไมถึงไม่ลองทำขายดูล่ะมันอาจจะขายดีก็ได้นะ หลังจากวันนั้นก็ได้รับการตอบรับที่ดีค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีสินค้าอื่นๆงอกออกมาอีกเนาะ แล้วก็ส่วนเรื่องของดีไซน์อะค่ะ คือชาชาชอบมินิมอล ชาก็เลยพยายามที่จะทำปฏิทินให้เป็นสไตล์แบบมินิมอล ก็คือในเรื่องของ mood and tone ในเรื่องของสี ในเรื่องของเส้นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ให้มันหนักมากจนเกินไป ให้เวลามันไปแปะของทุกมุมบ้านเนี่ย ให้มันรู้สึกว่ารู้สึกแบบสบายๆ ผ่อนคลายเวลาทำงานที่บ้าน หรือว่ามีนัดเอามาจดบนปฏิทินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ดูไม่ตึงเครียดกับชีวิตมากเกินไป ให้ดูแบบว่า เป็นธรรมชาติ
ใครชอบจดชอบเขียนโน้ตลงในปฏิทินจิ๊บขอแนะนำน้องไดโนนี้เลยค่ะ แผ่นใหญ่จดง่ายตกแต่งผนังให้สวยงามได้อีกต่างหาก และเพจนี้เขายังมีสติกเกอร์น้องไดโนขาย ไว้ตกแต่งเพิ่มกันด้วยนะคะ หาซื้อกันได้ที่เพจนี้เลยจ้า และชิ้นต่อไปจิ๊บปลื้มมาก ๆ เลยค่ะพี่เบนเนทที่เอาของกินมาให้น้อง เป็นคุกกี้ตะมุตะมิแบบนี้จิ๊บแกะเลยนะคะพี่เบนเนทคน และนี่ก็คือฟุตตี้คุกกี้จากขนมฟ้าเบเกอรี่แอนด์กิฟต์จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นคุกกี้แฟนซีที่ออกแบบได้ด้วยนะคะ ทุกคนมันน่ารักมากเลยค่ะ นี่พี่เบนเนทออกแบบเองเหรอเนี่ย หืม ถึงแม้พี่เบนเนทจะออกแบบเอง แต่ทางร้านก็ทำออกมาได้น่ารักมากเลยค่ะ ดูสิ มีพี่เบนเนทด้วย สีชมพูมีตัวอักษรด้วยค่ะ น่ารักมากเลยพี่เบนเนทสุดยอด หน้าตาแบบนี้นะคะ เรามาดูรสชาติกันดีกว่าค่ะหืมนุ่มด้วยค่ะ แล้วก็หอม แล้วอีกอย่างนะคะ มีไส้ด้วยค่ะทุกคน ไส้อร่อยค่ะทุกคน อันนี้เป็นไส้ผลไม้นะคะ เป็นไส้สตรอเบอรี่ค่ะ เป็นฟรุตตี้คุกกี้ที่ไม่มีดีแค่หน้าตานะคะ แต่รสชาติยังอร่อยอีกด้วย จิ๊บบอกเลยชิ้นนี้เหมาะเป็นของขวัญปีใหม่ส่งให้กันมากๆเลยค่ะ รับรองว่าคนรับต้องถูกใจยิ้มปลื้มข้ามปีไปเลยค่ะ รีบตามมาสั่งซื้อกันได้นะที่เพจนี้เลยค่ะ ชิ้นต่อไปเลยค่ะ พี่เบนเนทเลือกมาเอาใจสาวๆ กับกระเป๋าผ้า Make to Order จากลักผ้าขวัญกรุงเทพมหานครค่ะ แกะเลยนะคะพี่เบนเนตน้องน่ารักมากเลยอะค่ะทุกคนอุ้ยน่ารักอะเดี๋ยวจิ๊บจะสะพายให้ดูอุ้ยอันนี้มีให้เลื่อนสายได้ด้วยนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะสวยไหมพี่เบนเนตอุ้ยมีหลายแบบหลายทรงให้เลือกด้วยนะคะเนี่ยจะเอาแบบเหลี่ยมหรือจะเอาแบบมนๆแบบนี้นะคะ นี่มีอีกอันนึงจิ๊บขอแกะให้ดูนี่ค่ะมีแบบกระเป๋าสะพายแบบแบบใหญ่ด้วยพี่เบนเนต น่ารักมากเลยนี่พี่เบนเนตถือไว้นะ อยากได้พี่เบนเนตเลือกไม่ถูกเลยเอาใบไหนดี โอ้ยจริงเหรองั้นจิ๊บเอาสองใบเลยนะ ขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลย love you เป็นของขวัญของคนรักงานผ้าที่แท้ true เลยค่ะสวยน่ารักทั้งดีไซน์และลายผ้าถือเป็นของขวัญที่คนให้ใส่ใจคนรับมากๆรีบมาเลือกมาสั่งซื้อได้ที่เพจนี้เลยนะคะ ใครเพื่อนเยอะต้องหาของขวัญให้หลายคนหลายชิ้นจิ๊บแนะนำนี่เลยค่ะปากกาอะคริลิกจากร้าน อี วี ที Advance จังหวัดสงขลาค่ะ ปากกาที่ไม่ธรรมดาปากกาที่ออกแบบดีไซน์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเราได้จะเป็นรูปคู่ของเราหรือว่าจะเป็นรูปคู่ของคนที่เรารักหรือว่าเป็นตัวอักษรก็ได้นะคะ จริงเหรอคะพี่เบนเนตชิ้นเดียวเขาก็รับทำเหรอคะเนี่ย หืมสุดยอดเลิศมากเลยค่ะพี่เบนเนต น้องเขาไม่ใช่เก๋อย่างเดียวนะคะน้องเขาเขียนดีมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจิ๊บจะลองให้ดูค่ะอุ้ยเขียนลื่นมากเลยค่ะท่านผู้ชมจับถนัดมือสีชัดมากเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูให้อ่านพี่เบนเนตใจดีและน่ารักมาก love love <laughs> จะเป็นเพื่อนหรือว่าคนรู้ใจหรือสั่งทำให้ผู้ใหญ่ก็ได้ทั้งนั้นรับรองปีใหม่นี้ใครได้รับไปต้องถูกใจแน่นอนค่ะตามมาสั่งซื้อกันที่เพจนี้ได้เลยนะคะ และชิ้นสุดท้ายขอบอกว่าเก๋ไก๋ไอเดียดีเหมาะเป็นของขวัญปีใหม่ที่มีความเซอร์ไพรส์มากๆนี่เลยค่ะเรามาแกะกันเลยโอ้ยแกะเลยนะคะ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะมีการ์ดให้ด้วยและนี่ก็คือกล่องดอกไม้เทียนหอมซ่อนข้อความจาก Sometimes Scott กรุงเทพมหานครค่ะ เป็นกล่องดอกไม้ใส่เทียนหอมสีสวยมากละมุนสุดๆเลยค่ะทุกคนเทียนก็หอมมากเป็นกลิ่น Love at First Sight กลิ่นจะออกแนวดอกไม้ดอกไม้นะคะดีงามมากๆเลยค่ะแต่ดีงามยิ่งกว่านั้นอีกนะคะเนี่ยเพราะว่าเขามีการ์ดให้ด้วย นี่ที่ให้มาพร้อมในกล่องนะคะน่ารักมากเลย เดี๋ยวจิ๊บเปิดอ่านเลยนะคะ นี่ อ้าว นี่มันกระดาษเปล่า ฮะ ต้องใช้อันนี้เหรอ ใช้ยังไงอะ ก็คือการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดซ่อนข้อความนะคะทุกคน ถ้าอยากเห็นข้อความนะคะ ต้องเอาการ์ดเนี่ยมาลนไฟอุ้ยตื่นเต้นจังเลยอะจิ๊บจะเริ่มทำแล้วนะ พี่เบนเนทเรามาดูพร้อมกันโอ้ยสนุกจังเลย พี่เบนเนทเห็นว่า โอ้ยสนุกจังเลยอะพี่เบนเนทเห็นไหมเนี่ยน่ารักอะ นี่ ข้อความบอกว่า อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีค่ะ พี่เบนเนทน่ารักไหมทุกคนดูสิ
สวัสดีค่ะ เพราะว่าเราอะค่ะอยากนำเสนอของขวัญที่แตกต่างอะค่ะคุณจิ๊บถ้าเกิดถามถึงไอเดียเนี่ยว่ามายังไงนะคะก็มันเริ่มต้นจากที่เราเนี่ยเป็นคนชอบเทศกาลแล้วก็ชอบ moment การแกะของขวัญนะคะมันจะรู้สึกลุ้นดีว่าเราเราจะได้อะไรดังนั้นเนี่ยเราก็เลยทำของขวัญนะคะที่เขาค่ะจะได้รู้สึกลุ้นตื่นเต้นเซอร์ไพรส์ทุกครั้งที่ได้เปิดมันกิมมิคของเราอะค่ะมันก็เลยอยู่ที่ตัว การ์ดซ่อนข้อความอะค่ะที่เวลาเอาไปอังบนเปลวเทียนเนี่ยเขาจะรู้สึก ลุ้นขึ้นเรื่อยๆว่ามันจะ เขียนว่าอะไรมันจะเหมือนกับความรู้สึกค่ะที่แบบจะค่อยๆตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆซึ่งตรงเนี้ยถือว่า ตรงกับสิ่งที่เราตั้งใจไว้อยากให้เขาได้รับความรู้สึกแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่ให้เราอะค่ะเป็นส่วนหนึ่งของช่วงเวลาสุดพิเศษของลูกค้านะคะแล้วก็เราดีใจด้วยมากๆทุกครั้งที่ เวลาที่ลูกค้าได้รับไปแล้วเนี่ยมี feedback ที่ดีกลับมาดีใจด้วยมากๆเลยแล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่สนับสนุนสินค้าของเราแล้วก็ชอบ มันนะคะขอบคุณค่ะ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีและของดีของว้าวแบบนี้ไม่นำมาเสนอได้ยังไงใช่ไหมล่ะคะ ดีทั้งแพ็กเกจ ดีทั้งเทียนหอม ดีทั้งดอกไม้ และยังมีเซอร์ไพรส์ด้วยการ์ดซ่อนข้อความ รีบตามมาให้ไวเลยค่ะ ของขวัญเลิศๆแบบนี้ตามมาที่เพจนี้ได้เลยค่ะ และของขวัญ หก ชิ้นที่เราไปสรรหานำมาเสนอในวันนี้ เราขอการันตีว่าดีจริง เพราะฉะนั้นวันนี้เราขอมอบตาการันตี อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี ร้านเด็ดร้านดีการันตี by Bennett ให้ไปเลยค่ะ จะปีใหม่แล้วอะไรเก่าๆก็ควรโละทิ้งไป รับสิ่งใหม่ๆเข้ามา ผิวเราก็เช่นกันค่ะ เซลล์ผิวเก่าที่หมดประโยชน์ เซลล์ที่ตายแล้วเราก็ควรจะขจัดออกไป แม้ร่างกายของเราจะมีการกำจัดเองได้ตามธรรมชาติ แต่เซลล์ผิวที่ตายไปแล้วบางส่วนก็ยังหลงเหลืออยู่ วันนี้จิ๊บเลยอยากนำเสนอนี่ค่ะ สบู่สมุนไพรคลาสสิกเฮิร์บสูตรมะขามขมิ้น ตัวช่วยที่จะทำให้ผิวกระจ่างใส รู้สึกได้ถึงผิวที่ดูดีอย่างธรรมชาติ ด้วยนวัตกรรมจากธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการผสานคุณประโยชน์ ร่วมกันอย่างลงตัวของสารสกัดจากมะขามและขมิ้น ซึ่งเรารู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่ามะขามเหมาะกับการขัดผิวประทินความงาม มีกรด เอ เอช เอ ซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว และนำมาผสมผสานกับขมิ้นที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อราและก็ลดการอักเสบ และยังช่วยชะลอความแก่ชราของผิวพรรณ และเมื่อนำคุณประโยชน์ทั้งสองอย่างนี้มารวมกัน จึงเหมือนกับเราได้บำรุงผิวเพิ่มขึ้นถึงสองเท่า เรียกว่าสวยครบจบในก้อนเดียวเลยค่ะ และคำถามท้ายรายการคลิปนี้จิ๊บขอถามว่า ปฏิทินที่ติดบนผนังในคลิปนี้คือเดือนอะไร และผู้โชคดีที่ตอบถูกนะคะ จะได้รับเซตสบู่เบนเนทฟรี ส่วนใครมีสินค้าที่อยากนำเสนอ จะเป็นร้านตัวเองเพจตัวเอง หรือเป็นของที่เราเคยกินเคยใช้แล้วประทับใจมากๆ ก็สามารถนำเสนอเข้ามาได้นะคะ และอย่าลืมติดตามรายการของเราด้วยนะคะ คลิปไหนถูกใจก็ฝากกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บแล้วก็พี่เบนเนทขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ